ทุกคน
ไป
ว่า ดูคลิป
ทาทาทาหน้า
ของเล่น FC Mobile สอง มาแล้วไอดีนี้ โอ้ยทำอะไรแบบอะไรไม่รู้ยากขึ้นเลย
อืมจับยกหัว
ผลิตเก่าหายังด่วน
โอ้มันหงายขนาดนี้แล้วมันเละไง
อืม พี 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 เจอไหม เข้าได้ละ อืม
เอาลูกเมื่อกี้นะก่อน
โอเค เฮ้ย รางวัลนี้ด้วย
สีมันกี่ตัวมันจะถึงมากมันสีลูก
ผม กลับมาเรียน FC Mobile เฮ้ย เฮ้ย ยีดแกของอย่างดีเลย ผมจะทำ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเอ้ยผมจะปั้นลองปั้นไอดีนะ
โอ้แต่ไหนเนี่ยจะได้รู้แต่
ดูนะครับทุกคนว่าว่าผมจะได้เป็นไอดีอะไร
เป็นแง่
ผมจะมาสุ่มแพ็คดูเอาเฮ้ย รับดิ เออ ของดีครับผู้ ดูกันไม่ได้ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย เอที เออ ได้ตัวเอทีแล้วเวบุ๊กตัวอะไรวะลืมไปละ ได้อยู่กองหน้า หาเท้าสองเท้าไหม ปั่นขวาแล้ว หาฟรีคิกกันขวา มีเสียงก็เป็นโดนเซนเซอร์เอ๊ะโดนลิขสิทธิ์ อืมลิขสิทธิ์โคตรแรงเลย ได้ไหมมีเสียงไหมครับ ผมได้ปรับมาแล้ว แอปนี้เขาบอกว่า แอปนี้คืออัปเดตใหม่ คลิป เออคลิปเก่าอ่ะมันไม่มีเสียงเราอัดคลิปแล้วเพราะผมทำแบบเนี้ย แบบนี้มันจะได้ยินใช่ไหม ผมทำแบบมันไม่ได้ยิน เมื่อก่อนทำได้
ยังไง ภาพด้านในเห็นว่าเขาวิ่งออกไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็กระโดดลงไปคนที่อยู่ข้างในก็พยายามไปจับแต่ไม่ทันนะฮะ ตอนหลังก็มาทราบว่า
ผมเป็นตัวค้าได้นะ
ชายคนนี้ชื่ออลงกรณ์นะฮะเป็น หนุ่มไทยวัยสามสิบเอ็ดปีชื่อเล่นชื่อปั๊มเป็นคนกาญจนบุรี
เอาดูก่อนผมเป็นตัวขาได้เฮ้ย
แม่บอกว่าก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตที่ปอยเปตกัมพูชาเนี่ยออกมาครั้งแรกเสียชีวิตเนี่ย
เฮ้ยยีดยีดยีดจังตึงตัวมาใหม่อีกแล้ว
ลูกบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะไปทำงานสามวันนะ
มาค่ะ ที่ดี
โอ้ไม่ได้อะไรนะ
ก็เพิ่งมารู้ว่าเอ้า
เฮ้ย
ไปทำงานที่
ผมเคยสุ่มได้ตอนนี้นะ
ตึก
ที่ประตูไปเลย
ร้อยล้าน
พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
มันขึ้นไม่เกี่ยวไม่ขี้เขาสร้างไงนะ
หรือว่าโคตรดีนะครับเฮ้ย
ขณะเดียวกัน
ไม่ขายได้สิบล้านเอาซื้อตัวดีเยอะเลย
เรื่อง ร่างของลูกแม่ หาได้อะไรได้เนี่ยเขาฝาก
ตัวตัวตัวนี้มาแทน
ของทหารไทยที่ว่า ไทยเลยก็แล้วกัน
ครับตัวนี้แทนนะ
ให้ ช่วยกันแล้วก็เก็บส่งกระดูกกลับ
ไม่เดี๋ยวตอนนั้นก่อนดีกว่า
ล่าสุดวันนี้นะครับ กระดูกหรือว่าอัฐิ ของปั๊มอลงกรณ์
อ๋อ
ถูกส่ง
จะขึ้นไหมครับต้องหา
ให้กับคุณแม่ที่
บอกขนาดนี้ต้องขึ้นแหละ
ส่งมาทางไปรษณีย์ครับ
กองหน้าเอาสมองจังสามตัวไม่ขึ้น กองหน้าเอามาเลยสักสามตัว ก็มันยังไม่ขึ้นก็ ปกติมันจะขึ้นนะ เดี๋ยวต้องไปเล่นหลานอีก หาตอนนี้
แม่บอกลูกชายจะไปทำงานกับเพื่อนสัก
เราจะเล่นหลาน เล่น
ท้ายเนี่ยอ้าวก็ลือมาว่าเป็นคลิปตกลงมาจากตึกที่ปอยเปตที่กัมพูชาแล้วเสียชีวิต นี่ก็คุณแม่นะครับคุณแม่อายุ
หรือว่าอัปเดตนี้ อัปเดตที่ดีนะแจกตัวหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอะ
ทางสำนักงานประสานงาน
ฮะโอ้ยอาก็จิตปีที่หนึ่งเนี่ยเฮ้ยโคตรแปลว่าเขาโคตรเล่นจริงอะ
ของอลงกรณ์
คือโคตร
มาจากเมืองปอย
เอ้ย ซี อาร์ เซเว่น เลยนะก็อย่าเพิ่งปั้นโอ้
จังหวัดกาญจนบุรีคุณแม่
หัวเพิ่งปั้นนะครับผม
เนี่ยตอนที่ส่งกลับมา
เลเอากับเมส
ดูสิฮะท่านผู้ชม
ยู ดูกันสิใคร
ที่ทำการสถานีลาดหญ้าก็เอากล่องพัสดุเนี่ย
ใครจะเล่นก็เล่นได้เอ้ยใครจะ
มาส่งให้
เล่นกับผมก็เล่นได้ครับเจอผมอยู่นี่
แกะออกมาก็เป็น
เอ้ยแมนยูสองตัว
ของลูกชาย แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์ของเป็นกระเป๋านะฮะกระเป๋าที่ผู้ตายเขามีติดตัวไปเนี่ยถูกกลับมาพร้อมกันด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าหน้าเป็นกูก็ว่าไปอย่างละ ซิงชื่อซิงชื่อซิงเนาะได้เดี๋ยวมาป้าป้าไปหู
แม่เปิดในกระเป๋าดูเนี่ยเจอบัตรประชาชนของลูกชาย
ตัวนึงนะ ตัว L โอเคตัว L อ๋อ
แล้วก็บัตรเอ
เพื่อไปบัตรเล่นเฉย
แล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคารอีกห้าเล่มนะครับ
ข้างขวาครับ
โดยสองเล่มเป็นชื่อของอลงกรณ์ดียิ่งนะชื่อของผู้ตายนะครับ
ไอ้ข้างขวานะครับทุกคน ถ้าเกิดเดี๋ยวไปไปมามาก็อย่ากดวิ่งเยอะ
เป็นบัญชีธกส อีกหนึ่งบัญชีกับบัญชีธนาคาร
ถ้าเกิดไปไปมาเดี๋ยวมันก็นะ
ถูกเปิดตอนที่
เดี๋ยวมันก็จะจะอันนั้นเออผิด พูดอะไรวะลืมเดี๋ยว
บอกแม่
เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ไปแล้วมันแล้วเขาซ้ายมันใจได้เฉยอะ
ไปปอยเปตเลย มันจะมีแก๊งพวกหลอกไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีม้า
อืมอะไรวะ เลยต้องไปกด skill ละไม่มี skill เล่น
แล้วก็ต้องทำบัตรปลอมเป็น
โอ้ยเกาะอะไรอะไรผมครับ
นี่เปิดหกมกราคมเลยนะสองบัญชีของอลงกรณ์นะครับ
ผมมีจานเหรอเฮ้ย ส่งมาแรงเออนี่ส่งแรงเหรออันนี้ส่งแรงสุดแล้วเหรอกองหน้า ตีเอาแรงตีมาจากไหนเยอะแยะเขาส่งส่งอย่างเบา
บอกกับแม่ว่าจะไปแม่ก็ไม่
กูต้องว่าส่งให้คนใกล้
แล้ว กล่องพัสดุที่ส่งมา
โอ้ย
ยังมีสมุดบัญชีธนาคารของผู้ชายคนหนึ่งอีกสามเล่มห้าเล่มเนี่ยของปั๊มอลงกรสองเล่ม
โอ้ย มา
อีกสามเล่ม
เจอผมครับ
ชื่อนายสว่างผาสุข
ตัวนี้ช้ำมาก ขนาดขาขวา
เผื่อใคร เป็นญาติพี่น้องหรือว่าตัวเองไม่ได้เป็นไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ตุ้ม บอกแล้วตัวนี้โคตรช้ำ
อีกสามเล่มเนี่ย
โอ้โหสามสิบเอ็ดเป๊ะเลย
ชื่อนายสว่างผาสุขเป็นแบงก์ธกสนะฮะแล้วก็ธนาคารออมสินนะฮะรวมสามเล่ม
ยิงสวยนะตัวเนี้ย นั่นแหละตัวแจกฟรีโคตรดี มันใส่เท้าซ้ายด้วยเหรอเออเออซ่องเลย
ก็ถูกเปิดเมื่อหกมกราคมเหมือนกันนะครับ
นะ เนี่ยเนี่ยโกเซฟไม่ค่อยได้ครับลูกนี้
มียอดเงินตั้งแต่สามร้อยบาทไปถึงหนึ่งพันบาทในสามเล่มนี้นะฮะซึ่งผู้ชายคนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาคือใคร
เข้าสัตว์เต็มหลอดเลย เออจะเข้าจะถอยหลังไหมล่ะโอ้
เขาเกี่ยวข้องกับ
อ๋อ
อลงกรณ์เสียชีวิตยังไงนะฮะ
เออ เฮ
ไป้ช่วยกันพิสูจน์เอาชื่อไปเอาบัตรไปหรืออะไรยังไง
ย ไม่แฮกแล้ว
ส่วน อัฐิของอลงกรณ์นะครับคุณแม่บอกว่าจะขอฝากไว้ที่วัดชั่วคราวก่อนนะครับ
อ่ากดผิดกดผิดโอ
เดี๋ยวจะทำบุญกระดูกแล้วก็ลอย้อังคาร
กดผิดโอ้
ที่สิบแปดมกราคมนี้
ผม
แม่บอกว่า
ความจริงผมไม่ได้กดผิดหรอกผมกดยิงหรอก
ตอนนี้เสียใจกับ
แล้วแล้วมันก็ส่งให้เลยโอ้
ความสูญเสียที่เกิดขึ้น อยากให้ดวงวิญญาณของลูกชายเนี่ย
มีใครกล้าผ่านกูสนามมั้ง
ดลจิตดลใจให้ตำรวจ
ไม่ใช่เข้าอ่ะ
ไปตามตัวคนที่พาไปที่นั่นให้ได้
โอ้ย
เพราะถือว่าเป็นคนที่หลอกลูกชายไปเสียชีวิตที่นั่น
โอ้หม่อมเนี่ยสนับตัวดีอยู่แจกฟรีอ่ะ แบบตัวฉันไม่ค่อยได้ประโยชน์เลยครับผม กองกลางอันนี้ผมยิงคมนะตัวกองกลางเนี่ยยิงคม อ๋อกดเดินกดเดินไม่ติดอ๋อ
ไหน
เขาขวา เขาขวาอยากไปจรวดเลยครับโอ้โหเลยอย่างตึงแต่ละลูก ยิงไกลๆทั้งนั้นดูดิ แล้วผมคิดว่าไม่ขนาดเขาขวานั่นนั่น ซ้ายก็ยิงดีเขาขวาก็ยิงดีเฮ้ยอย่างตึง
ทีนี้วันที่ ปั๊มอลงกรณ์เขาเดินทางไปคือหกมกราคมใช่ไหมครับ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ สามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มสามสิบห้านาทีตามเวลาในกล้องหกมกราคมหกแปดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เรียกนะครับมากลางครับมากลางโอ
นี่ฮะ จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
้ เอ้ยเอ้
มารับอลงกรณ์ที่บ้าน
ย กองหน้าครับกองหน้าเขาใช้ซ้ายต่อโซ่หรือเปล่า
วันนี้แม่มันไม่ชัดนะฮะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
โอ้ ยิงปูดูซะด้วยกองหน้าดาวเลย
มันก็เลยไม่รู้ว่าใครนะฮะ
เอาเลยครับขอเสือสายกองหน้านี่เถอะ
รูปพรรณสันฐานก็มองไม่ชัดเจนนะครับ
อ่าคนคน
ผู้สื่อข่าวของเราด้านญาติคนหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผมกดยิงไป เขาว่าช็อตตั้งนานแล้ว
บอกให้ตำรวจเนี่ยเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
เฮ้ยกองกลางส่งจะดีไหมเนี่ยกองหน้าหมูครับ
ตามเส้นทางวันและเวลาที่ปั๊มเขาออกจากบ้านไป เพื่อจะได้ตรวจสอบว่าบุคคลปริศนาคนนี้เนี่ยคือใคร
เคลียร์อะไรเยอะครับ
จะได้ขยายผลต่อนะครับ
ก็เสียประตูอย่างเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คือเอาละครับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหกูพูดเลยว่าปล่อยให้ว่างแบบนี้ก็เสียสิครับ
ที่ลงพื้นที่ไปพบว่านี่ฮะยังมีอีกหนึ่งคนที่เหมือนกับปั๊มอลงกรณ์เลยนะฮะนี่คุณแม่เขาบอกมานะ
<laughs> ติดก่อน โอ้ยค้างค้าง
คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ย
ตูม
ไปทำงานที่ปอยเปต
ขาขวา โอ้โห สวยๆครับสวยๆ
แม่บอกว่ามีหลักฐานว่าลูกชายไปทำ งานที่ตึก สิบแปด ชั้นแห่งนั้น ที่ชายไทยที่ตกลงมาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
กองหน้าเขาเฉยสายครับ นอกกรอบฟู
คือลูกวัย สิบเจ็ดสิงหาคมผ่านไป
เขาสอดแรงจัด
สี่ วัน
ตัวเขาสอดดีครับ
ลูกส่งข้อความมาหาแม่
เขาซ้ายแน่นอนครับสูงเกิน
ตอนตีหนึ่ง บอก
ทำไมบอกเอาถ้วยเอา
ผมโดน
ขอบคุณ
ถาด
ฆ่าตายนะแม่
ครับ
คงจะไม่ได้กลับ
ขอปิดเสียงแป๊บนึงนะ
รักแม่มากนะ นี่ฮะถาปกรณ์นะเขาชื่อถาปกรณ์นะครับ ผมโดนฆ่าตายนะแม่รักแม่มากๆนะ คงไม่ได้กลับ นี่เห็นไหมฮะ แม่นะฮะก็ส่งข้อความไปถามลูกบอกเป็นอะไรลูก อ่า
อ่ามาละ
นี่นะ
อ๋อกดยิงอะไรเนี่ยโอ้
แล้วจากนั้นอีกวันนึงเนี่ยช่วงสายๆ
เออเขาสด
ถาปกรณ์ก็ส่งข้อความมาบอกแม่
ไกลๆโอ้ จำตัวผิดซะด้วย
บอกไม่รู้ทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
L U L
เหมือนจะ ไม่ให้กลับ
L A ครับตะกี้ตะกี้
ยังร่างเลยนะแม่
L A ยิงแล้วแล้วมันเขาสดไม่ติดแล้ว อะไรอะไรกันเนี่ยไอ้สานี่มา
นี่นะครับคือจากนั้นเนี่ย
หนาว
อืม
คุณแม่บอก
เขา
คือ
ติดต่อลูกชาย
ได้ซัก
ฟู
ไม่ได้อีกเลยนะครับ
เขาได้ซักผมเนี่ยมันหนาว
ว้าว
ก็รู้ว่าลูกอ่ะเสียชีวิต ก็ข้ามไปรับศพลูกที่
เดี๋ยววันนั้นห้องหาเวลาซักผมเนี่ย
อ๋ออะไรละ
ปอยเปต แต่แม่เชื่อว่าการเสียชีวิตของลูกชายเนี่ย
ตอนแรกผมจะให้ไอ้ตัวเนี้ยมันยิงนะ
มันต้องเกี่ยวข้องกับตึก สิบแปด ชั้นแห่งนั้นแน่ๆนะครับแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้
ต่อส้นครับต่อส้น ความเร็วตัวความเร็ว เขาซ้ายหรือเขาขวาเขาขวาหุ้ย
เลยอยากให้ทางการไทยเนี่ยช่วยจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้หน่อย
ตัวนี้ชอบยิงเตะสงครามนะ แต่ชอบทำแอชชีได้เปลี่ยนนะตัวนี้มีตัวนี้มี ตอนนี้ผมไม่ค่อยใช้โบชล่าเท่าไหร่
มานี่ดิ มานี่ท่านี่เบากับเดี๋ยวนี้
โบชล่าหรือมันจะวิ่งเร็วนะครับ แต่มันจะอันนั้นไม่ค่อยได้อะ
นอนก็นอนนั่นน่ะ
จริงๆสองล่าบนบนต้องบนโบชล่าคือเป็น
จะนอนทำไม เอาแล้วแม่จะนอนน่ะ
ให้มาเอามาปัดละ
นอนหน่อยก็ได้
ห้าตัว มันไม่เป็นเจ็ดศูนย์
เรียก
คือคือเราแบกใครครับเดอะแบก เดี๋ยวดีดีผมลืมชื่อไปแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ว้าว ความเอาไว้อยู่ เดี๋ยวแต่ไปตามถูกแพ้นะครับ นะครับจะได้นะนี่เพจเจอแล้ว เดี๋ยวไปนั่น อืมมารอค่าสกิล โอ้ย เออไม่อยากมาเล่นแบบเนี้ย ให้เกียจเล่น เออค่อยเล่นไม่ชอบเล่นเท่าไหร่บอลผู้จัดการหรอก ต้องมีโชคสูงตัวร้อยสี่ตัวไอดีนั้นนั้นกลายเป็นไอดีนั้นกลายเป็นไอดีหลักแล้วครับเอาเวลาร้อยสาม ก็ได้ห้าสิบจุดละ เออ ไอ้ข่าวแล้ว แล้วได้ให้เราใช้ครับ อ๋อ อ๋อนี่คือท่าละ อ๋อข้างอันนี้ เรโบโอเคเรโบเอา เฮลิคอปเตอร์เรโบ โอ้โหกองหน้ากับกองกลางใส่ไม่ได้เพราะ อย่างไรตอนนี้ก็ได้ได้กองกลาง การการส่งบอลค่อนข้างดีเพราะผมอัดการส่งบอล เฮ้ยไม่ได้อัพดีกว่า <laughs> ลืม แล้วไม่รู้ เอาให้มันโหดขึ้น มาซื้อครับรัวๆ นี่วันนี้ เก้าเฮ้ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อเป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู บิว บิว ติ้ง เดี๋ยวจะไปส่งแพ็คแพ็คนึงวันนี้มันจะมีตัว ใช่ไหมตรง สีสีฟ้าเห็นไหมครับ อ่าอ่า โอ้ยเกือบหมดแล้ว
เออ
แล้วก็ดูโฆษณาแล้วก็จะ
อืม
ทำมันนี้ครบ
กัดต่อ
แล้วก็ทำอันนี้แล้วก็จะได้สุ่มเลย
อ่ะ กัด
มีเพชรจุดหนึ่งหมื่นนะ หนึ่งสองพัน กัน เอาวันนี้ก่อนแล้วกันเอาไปสุ่ม เดี๋ยวข้ามโฆษณากัน มาครับ รับของ จุดเรื่องอัพครับ แล้วใช้ผมปั้นที่ไม่ใช่ไอดีหลักเลย แล้ว แล้วมันก็ไอไอดีไอดีไอดีหลักเล่นตั้งนานตอนนี้เนี่ยไม่กี่วันมาเข้าไอดีหลักเลยครับผม ครับพอก่อน เพราะว่า สึกไม่เงาไม่เงาไม่เงา แต่เพิ่มเสียงกระตุกผมไม่ใช้แอปนี้เลย เปลี่ยนไปแอป แอปที่อีโบตัวนี้ <laughs> แอปเดียวกันนั่นแหละ อันนี้ผมรู้ปั่นโค้งครับ ปั่นโค้งดี ปั่นโค้งเลยปั่นแบบสูตรที่ผมสูตรใครก็ไม่รู้ ผมผมคนจริงอะเมื่อก่อนผมปั่นฟรีคิกอย่างดีแต่ตอนนี้ปั่นไม่เป็นละลืมเอาเอาปั่นฟรีคิกแล้ว ไปตายซะอ๋อซัน ไม่เคยเห็นว่าครับซันเหมียวเขาไม่มีแรงตีอะ เนี่ยครับเนี่ยเชียวครับ โอ้เชียวเนี่ยครับ พูดมาแล้วครับซัน รับครับ นี่ครับนี่ครับเล่นดีครับเล่นดี เรื่องหลบก่อนส่ง ส่งให้แป๊ดให้ตามให้ ให้ซัน นะ เตะเข้าขวาเข้าซะด้วย ไม่ผมไม่กดตรงนี้เลยเพราะว่าเขาแค่ไม่ต้องเสียเวลา
เอาข้าวได้
เงินผมสูงเล่นตัวอะไรจะวอล์กไหม ไม่สิทธิ์วอล์กแล้ว ผมเคยวอล์กได้ตัวเก่า
ไม่หรอก
ๆวอล์กเหอะวอล์กเหอะ เออ เฮ้ยเฮ้ย เห็นป๊อปปี้ไหมครับ อะไรตัวอะไรวะ ไม่ไม่เกินร้อยสามตัวอะไรวะ ไม่รู้ เก้าละ ไอ้ ตอนนี้ก็เป็นประมาณสิบสองกว่ามั้งเออสิบสามไหมเดือน เดือนนั้นตั้งเยอะเลย สิบสามไม่แน่นอนเลยใช่ไหม
มีหมดว่า
โอ้ยสิบสามอ่ะ โอ้มีเพชรมือสามว้าว ตอนนี้เก็บไปเสร็จละ เดี๋ยวผมเอ้ยมือสี่โอ้สูไปอาจจะได้ประมาณหมื่นห้ากว่ามั้ง โอ้ซื้อแพ็คนี้ก่อนเลยครับ อือ
แล้ว
วันนี้เลย มันขายไม่ได้ หนึ่งแสนแปดเสมอครับ
พ่อนะ
ชัดเจน อาร์เอ็มพูดตำแหน่งตำแหน่งมันขายได้ตัวประมาณหนึ่งร้อยห้าสองเอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่ง
พ่อพ่อ พ่อ โอเคนะ
เฮ้ย
โอเคนะ
ตัวเกิดมือมือ เจ็ดพันห้าร้อย ได้แพ็คนี้โคตรไม่คุ้มค่า
อากาศไม่เกินเลย
แต่มีสิทธิ์เรียกปกติแต่ผมไม่ใช้นี้หรอก
ฮัลโหล
เพราะเป็นตัวเก่าเจที่แสน
เองได้
ไม่ด
น่าจะปาของเดียวนะ
ี นะครับแพ็คเก้าหกนี่ดีกว่า
ฮัลโหล
แล้วคนเหมือนอ่ะ
ไว้วัน
เหมือนมา
ขอสองแสนครับ
เชียงใหม่
หนึ่ง
ครับตอน เท่า
สอง
ว่า
ไปแล้วครับ
ฮะ
ว่าบอกไปเขาเท่าเลย ยอด
ไปไหนอ่ะ
มองบอกกัน ยอดห้องสีขาวอ่ะ
ไปไหนครับโค้ช เอ้ย รถเก้าเก้ายี่สิบสามล้านได้อยู่ มาตอนนี้มีเงินบาทถ้าเกิดขายตัวละครก็สี่พันล้านเอ้ยสี่ สี่มือเอ้ยสี่ล้านสี่พันล้านอะไรหรอ
นี่มองบอก มา
อืม โนนี่ครับ
ไหน
เฮ้ยอยากได้โกอ่ะ
นี่มองบอก
โกมาเถอะโกโกมาเถอะ
บอก
ขอหนึ่งแสนไปด้วยครับ
นี่มองบอก
หนึ่งแสนแทงเสมอ
đâu cũng ngoài ไป
ดูครับ
นอนนอนเนี่ย
ดูครับ สิบ ก่อนหน้าที่เราเอ้ยได้อยู่
บอกว่ารีโมทกำนึงนั่นน่ะรีโมทนั่นน่ะ เก็บไว้เลย นอนนี่จะได้ นั่นนั่นไง
มันจะมีเว้นเนยสามพันเออดี
นั่น โอ้
ลาลาลา
ดูเต้
อืมชื่อสโมสรไปแลกเปลี่ยนไปได้ สิบแบบสิบแบบบอยสิบแบบบอยสิบแบบบอยแก่ เติมแพทสองพันห้าร้อยหนึ่งแพ็คแล้วก็ไปซื้อสามสกิลครับบริษัท
เออ
เอ่อ อียิปต์ แอล บี ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เออรู้แค่ตาจะบอด
ร้อยสองเฮ้ย
ตาจะบอดรู้ไง
เฮ้ยเหมาตีนิดเหมาตีนิด
มันนี้ไม่รู้เนี่ย
เหมาตีนิดครับผู้
เออ ลูกผมไอ้กู
อีลาติโก้มันคือท่าอะไรครับ ลาติโก้ผมไม่ค่อยรู้จัก
สอบไปที่นี่ไหนลองบอกนี่มา
ขยับขาหลอกอะไรผมไม่อยากซื้อ
ฮะ ไหนลองบอกนี่
เริ่มแรกใครหัวร้อง
สิ่งด้วยชนเนี่ยนะ
เขาบ่เคยร้องบ่ฟัง
ดีหลอกเปิดทาง
สอบสอบ
ฮะ
สอบ
เขาเคยร้องบ่ฟังก็บ่ชอบแบบเขาน่ะ
อะไรไม่รู้เลยไม่ได้ซื้อมาแล้วล่ะ อ๋อ
หรือบ่อิน
อ๋
ลอง
เอาจริงๆเขาเคยร้องไง
อเฟกซ์เลย ฮะผมซื้อท่าอะไรวะ
สอบเร็ว
ฮะ
สอบเลย
อ๋อเฟกซิ่งด้วยส้นแนวข้าง
จำบ่ได้แล้ว ฮะ
ได้อยู่ไม่ได้เยอะหรอก
ซึ่งด้วยส้นต่อใครครับ
เรื่องบ่บ่บ่ได้ฟังนี่
ต่อส้นแหละ ได้เงินประมาณสี่สิบล้านถ้าเกิดเขาขายตัวของตัว
มันบ่ได้ยินอย่างอื่นก็ เขามันหันขนาดให้เลยนะที่ว่าอีน่ะขาพุทธเอาไปวิ่งหักเอาตังค์หักษาปอน่ะ
อืม อ๋อ
นั่นแหละ ที่สุดเลยอ่ะ
ตัวที่ขายได้มีใครบ้าง อืม C A M R M ตัวนี้อะไรเฮ้ย ก็จะขายไป C M ครับ C M เออ เอา C D ไม่เหรอ C D M C M อะไร อ๋อ C D M อยู่ไหนครับ C ไม่ได้ว่า C M ก่อน
โอ้โหเขาวันนี้เห็นตัวเนี้ย
C M ได้ไหม
เดี๋ยวปะ
ยังไงก็ไม่รู้เลย
ไม่ใช่
นี่เอาไปขาย
โม ถึงหาขนาดไหนเราเอามาก่อน
น่าจะไปยืนที่ตำแหน่งขางสุดละ
เขาป้องอยู่อ่ะ
ซิกมาซิกมาอาร์บีอาร์บีโออาร์บีอาร์บี ซิกมาซิกมาเงาซิกมาเงาซิกมาเงาสาระกินนันทิตาราทิสนาเดเวทิโตซิกมาซิกมาเงาซิกมาเงาซิกมาเงากันปาตึงตึงตาตึงตึงตึงจุ อาร์ บี ซี บี ครับ อาร์ บี ซี บี ซี ดี เอ็ม มันเล่น ซี บี ดี ได้ไงอ่ะเฮ้ยเกินไปแล้ว ขายขายได้อีกสามบาท อืมไม่ต้องขายแพงขายไปเลย เอาเอ็มผมใช้เหรอ ซิกมาเงาซิกมาเงาซิกมาเงา เอเวอร์เอ็มผมออกยัง
เอากิน เอากินนะ
แล้วผมไปฝืนล็อกอ่ะ
ยูทูบนี่เอาครับดูเลยเนาะ
ผมไม่ได้ล็อกนะ แต่คนมันจะเป็น อีเอมันจะเล่นผมอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ
มันชอบจะ
เอาก็
ให้ตัว ที่ขายขายไม่ได้ ไม่ล็อก เออโอเคเป็นล็อกตื่นละ
เอา
ขายไหม
เอา
เออตัวนี้ตะเกียผมบอกว่าวิ่งโคตรดีเลยร้อยสามเนี่ยนะ
พี่กู
อ๋อ ติดตามตัวไหนวะเนี่ย
รับว่ะ
อืมไม่ล็อกติ
อืม
ผมก็ถามว่าทำอะไรตัวคุณสมบัติคือสูงอัตราบวกสูงอัตราสูงแล้วก็ปานกลาง
มันรู้อ่ะ มันเหมา
มันบอก
สไลด์เข่า
มันทำเรื่อง
นอนหงาย
เข้าไปเขาแก้
ใส่ความเร็วถือว่า
เขาแกงลูกนะ
เร็วสิบ โอ้โหสามสิบล้านตอนแรกของเขาเราสิบล้านเอ้ยสี่สิบล้านเพราะว่าผมขายตัวนี้แต่มันขายไม่ได้
แต่ก็นี่เนี่ยอยู่เฉย อยู่เฉย มาเลย
ตัวจะหา อาร์บีเอช
นอนนอนกับพ่อน้องนี่นะ
แอลบี
นอนกับพ่อก่อน นอนกับพ่อก่อน
อ่ะ อ่ะ
อืม
แอล บี ก็ต้องมีเหรอไม่เหรอ ซี บี อืม อาร์ บี ซี บี อืม เอา เก้า แปดถึง ร้อยเอ๊ะถึงหนึ่งร้อยก็พอละ
อะไร
เออมีตัวสามสิบสามสิบล้านที่ผมเคยแนะนำเพื่อนอยู่นะ ไม่รู้ว่าเงินผมหายหมดยัง เงินสามสิบล้าน ถ้าเก็บโอ้โห ทุกอย่างนี่ก็คือเขากับการนี้แล้วเหรอ มันมันจะไม่ค่อยคุ้มค่าถ้าเกิดผมตัวนี้มาเล่นนะ
เอา
อ๋อ โอเค จะขึ้นนะตอนนี้ พอขึ้นขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงครับตอนนี้ ไอ้ดำครับไอ้ดำ เติร์ดเจนี่ มาหนึ่งเอ้ยซีบีนะครับตึงนะตัวนี้ตึง ตอนนี้สามล้านเหมือนเดิม ซื้อเม็ดลายไม่ได้เลย หน้าเหมือนโรนัลโดนะตัวนี้ อืมเหมือนโรนัลโดเลย จะจะนี่แมนยูครับ มีคุณสมบัติค่อนข้าง ไม่ใช่ หาซีเอ็มไปด้วย ไอเล่ ซีเอ็มกับอาบี คิมมินแต่ ตัวโคตรตึง ซีเอ็มยี่สิบสองล้าน ที่ดีมากหนึ่งร้อยนะ มีสีแดงไฟฟ้ามันเขียวซื้อไม่ได้ เฮ้ย อยากได้ไม่เขียววน เอ้ยยี่สิบเจ็ดล้านเฮ้ยดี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 ไม่เขียวแพงจังวะ อืมขายสามสิบสี่ละอ๋อ อันนี้คือ ซี เอฟ ซี เอฟ ขายแพงอย่างเอ้ยไม่ใช่ขายถูกจัง
ทำไม
แต่ถ้าเกิดไม่ติดที่ เม็ดไอ้เขียวมันซื้อได้ผมก็มันเดี๋ยวเขียวซื้อได้ผมก็ซื้อนะ ว้าอย่างตึง โอ้ต่างแค่โอเวลาเดียวเพิ่มราคาอย่างซื้อ ตอนแรกตอนที่ผมค้นหาเอาละ เฮ้ย สามสี่ล้านอืม เดี๋ยวเวลา ดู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  อืม ลวนรับลวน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 
เอา
แล้วตังหนึ่งล้าน
นี่
โลนอีกครับโลนอีกครับ เบอร์โลนนะโลน อ๋อค่ะไปน่าจะเป็นเงินประมาณ สิบล้านกว่าๆที่ขี้เกียจขายครับขี้เกียจขายและขี้เกียจขายเอาไปการแลกเปลี่ยนเป็นร้อยล้านแล้วมั้งคือ
เขาที่สั่งได้ทุกปีนี่นะที่เรียกกินเหล้า
อือหือ ก็ไป
เหยียบแล้วว่านี่เอาเปิดจะดังมาดม
แล้วผมก็ลุ้นนะ
ยายเราฝืนบ้านลูกเราได้หนาวเอาเปิดจะดังมาดม
มันจะตั้งราคาไปสามล้านที่ผมซื้อ
เขาห่วงหัวห่วงหัวหนาว
เดี๋ยวลงก่อนเอาเอาหัน
อ๋อ
ห่วงบ่ห่วงคิดด้วยแต่
โอเคตังแล้วใส่เสื้อ
เอาหามดังไฟ
โลรับโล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 
นี่พี่ล็อกก็นั่นน่ะ
นี่เสื้อตัวอะไรวะ
ดังไฟ มันหนาวน่ะ โอ้คุณหัวน่ะคิดด้วยน่ะ
นี่พี่ล็อกอยู่อ่ะ
อ๋อ
เออ เคยคิดด้วยน่ะเข้าเดียว
เขาคนนี้เขาอยู่ เขาอยู่ได้ดีอยากเออ
เออ เอ
เดียวเขาบอก
อกดแก้ว
ของหลังเลย
เอา
เลยใช่ไหมเข้าก่อนอะ
ได้
เขาว่าเขามีความดีหัวจนเพียงพอแล้ว
อ๋อ วันนี้เขายอมขายใส่เสื้อละ
หัวอิ่มได้ใจว่า อยากจะได้เมียก็ตึง
เออ
มันกระจก
นี่ผมมุสาโลนเหล่า
จน หลงลืมว่าต้องทำดีกับเมียยังไงหัวบ่เคยทำดีกับเขาเลยสักครั้งนึง
ลืมตัวเป็นตัวอะไรอ่ะ โอ้
หนาวอ่ะไม่ใช่หนาว เขาก็รู้ใจนิสัยกินเนี่ยคน
เออ
ไม่ใช่แนวของเขานะ
จำได้เหมือนเก่าๆนะ
นิสัยแย่จะได้กับเมียจะได้
เม็ด
บ่คิดจะเปลี่ยนแปลง
เอ อ เออ
เนี่ยแบบนี้
คนดูว่าแตกก่อนโอ
เนี่ยคือเมียก็เลย้
ดีเลยเห็น
ว่า
บ่สบายใจ
ขนาดสองครั้งที่ผมรีบซื้อเลยส่งมา
ไปได้
เขาก็ทำบ่ได้
ก็โคตรดี
ไอ้อย่างเดียวกันนะคนไอ้กับผมนะครอบครัวนะครับ
ว้าว
ไอ้ห้อง
เงินเหลือหนึ่งล้านซื้ออีกตัวไหนได้
ต้องเจอจะจ้างก่อนที่จ้างมาช้างกันไปก่อน
ก็ลืมเลยราคาราคาสูงจะ
เอาหนาวมาฮอน
ราคาจะสูงขึ้นไหมครับ
เขาบ่ได้ติดใจแกแค่เขาบ่ได้
ว่าแล้วไม่รีบขายราคาจะดิ่ง
เหม็นยัง
ไปอู้อู้ได้จะได้
ครับ
ราคาดิ่งเร็วเร็ว
จำได้อยู่
ไม่น่าเชื่อเลยนะราคาดิ่ง
เขาจำได้เขาจำได้ เขาหนาวหรือเขามาก่อนเขาเออ
แต่ ทีมโอเคขึ้นแน่นอน
จ้างมาช้าง
จำได้ว่าเหม็นก็
เป็นไงครับ
ว่านี่แบบ
ทีมนี้ ทีอย่างตึง โคตรดีแกกับทีมตัวเองโยต่อไป ซี อาร์ดับเบิลยู
เอาก่อน เอาก่อน
ซี บี
เอาก่อน
จี เค อาร์ บี ใช้กันประมาณหลายล้าน บ๊ายบายครับจบคลิปนี้ไว้ก่อนวันที่สอง